ในตัวเมืองเชียงรายนะคะบริเวณริมแม่น้ำกกหลายพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ค่ะขณะที่พี่น้องประชาชนก็ต้องเร่งทำความสะอาดบ้านนะคะเพื่อแข่งกับเวลาเพราะว่าหากปล่อยไว้นานดินโคลนก็จะแข็งตัวแล้วก็กำจัดได้ยากขณะที่โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงรายที่เปิดทำการเรียนการสอนแม้ว่าจะมีรถสุขาเคลื่อนที่ค่ะแต่พบว่าน้ำที่ใช้ในการอุปโภคนั้นไม่เพียงพอกับเด็กนักเรียน ทีมข่าวลงมาสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในชุมชนป่าแดงซอย 7 ที่อยู่เรียบแม่น้ำกกของเทศบาลเมืองเชียงรายที่ผ่านมาแล้วกว่า 1 สัปดาห์แต่พื้นที่ดังกล่าวยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างขณะที่ระดับดินโคลนสูงและหนาแน่นชาวชุมชนยังคงร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดบ้านซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านระบบน้ำที่หน่วยงานส่งเข้ามาเพิ่งได้รับเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาจึงทำให้การขัดล้างทำความสะอาดต้องล่าช้าออกไปแต่ยังคงเป็นน้ำจากบาดาลขณะเดียวกันหากจะต้องไปหาแหล่งน้ำสำรองต้องใช้ต้นทุนราคาสูงเนื่องจากพบว่ามีกลุ่มผู้จ่ายน้ำสะอาดบางกลุ่มจำหน่ายน้ำประปาในราคาถังละ 800 ถึง 1,000 บาทเมินเฉยถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แต่ในวิกฤตที่มีบางกลุ่มฉวยโอกาสยังคงมีเครือข่ายจิตอาสาซึ่งเป็นประธานชมรมนักเรียนเก่าโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงรายได้นำรถกระบะบรรทุกถังน้ำขนาด 1,000 ลิตรทั้งหมด 4 ถังออกแจกจ่ายให้กับชุมชนในพื้นที่ประสบภัยฟรีซึ่งวันนี้ได้ส่งน้ำให้กับรถสุขาของโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงรายซึ่งปัจจุบันได้เปิดการเรียนการสอนแล้วแต่พบว่าน้ำในการอุปโภคของโรงเรียนไม่เพียงพอรองรับนักเรียนมากกว่า 1,000 คนรวมไปถึงในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมนายวันชัยจงธนามณีนายกเทศบาลนครเชียงรายได้ปรับให้โรงเรียนเทศบาล 6 เป็นศูนย์พักพิงให้กับคนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบอีกด้วย
น้ำกินน้ำใช้คือว่าประปาเขาเพิ่งปล่อยมาประมาณเมื่อวันซืนแต่ว่าของผมนี่ใช้บาดาล ไฟฟ้าเพิ่งปล่อยมาเมื่อวานเนี่ยครับใช้น้ำบาดาลล้างน้ำก็ขุ่นขุ่นแต่ว่าก็ยังดีกว่านี้ครับต้องใช้น้ำบาดาลล้างก่อนครับเดี๋ยวเราให้สะอาดก็คือล้างอีกที
ตอนนี้1,000 ลิตรก็หลายบาทนะหลักพันนะแล้วก็ตอนนี้ก็คือภาคเอกชนนะคะก็ที่มีมาช่วยเลยก็มีแต่ก็จะมาได้ ไม่กี่รอบเพราะว่าระยะทางที่ไปรับน้ำจะไกลมากแล้วที่พี่ได้ทราบข่าวก็คืออย่างบางทีมีรถที่จิตอาสาเข้าไปอะค่ะมันจะไม่ถึงข้างในมันจะได้แค่ข้างหน้าเพราะทุกคนอยากล้างบ้านทุกคนอยากล้างตัวอยากใช้อะค่ะ ก็ตอนนี้ยังต้องการหนักมากค่ะไม่ใช่แค่ชุมชนนี้นะคะได้รับประสานจากหลายๆชุมชนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางเกาะลอยเกาะทองทางบ้านเมืองงิมบ้านฟาร์ม แม้แต่ทาง แม่ยาวนะทางน้ำลัดพี่ได้รับประสานมาหลายที่มาก ก็ทางเราถ้ามีเครือข่ายเราจะระดมไปแต่ละพื้นที่หมดค่ะ น้ำยังไม่พอ และน้ำไม่สะอาดที่เราเอามาก็ยังไม่ได้ 100%
ในส่วนของนักเรียนก็เหมือนกันนะเรามีการสื่อสารของผู้ปกครองเนี่ย นักเรียนเกือบประมาณ 400 ครอบครัวนะฮะ400 หลังที่ได้รับผลกระทบ หนักๆก็ประมาณ 300 หลังนี่ 100% นะฮะนอกนั้นก็หนักเบาไปตามๆกันนะครับฉะนั้นแรกๆก็เรื่องของพื้นที่2เรื่องการช่วยเหลือของเพื่อนครูบ้างของนักเรียนบ้างที่เราพอจะเป็นเครื่องมือของหน่วยกู้ภัยต่างๆนะฮะจนกระทั่งในเรื่องของเรื่องคนเนี่ย ผ่านไปเรียบร้อยก็เป็นเรื่องของพื้นที่ฉะนั้นในช่วง 4-5 วันเนี่ยเราก็ ระดมทั้งในส่วนของครูนักเรียน ผู้ปกครองเครือข่ายชุมชน
อย่างไรก็ตามแม้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายแต่ยังคงทิ้งร่องรอยความเสียหายที่ไม่สามารถย้อนกลับมาได้การช่วยเหลือจากภาครัฐเองจะต้องรอเวลาแต่เทศบาลนครเชียงรายโดยนายกเทศมนตรีได้เร่งให้ความช่วยเหลือและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในเบื้องต้นก่อนแล้วเพื่อให้พวกเขาได้มีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้ง ทีมข่าวททบ 5 รายงาน